สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เที่ยงพอดี อาหารเช้ากับอาหารเที่ยง รวมกันพอดีเลยค่ะ อู้วันนี้ร้อนมากเลยค่ะ หวัดแดด มาค่ะ วันนี้มีปลาร้าทอดตัวสุดท้ายค่ะ ก็เดี๋ยวจะสั่งซื้อ ค่ะ เหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องไปหาปลาอินทรีปลาเค็มอะมาไว้ แล้วก็ไก่ต้มเกลือ ไก่ต้มเกลือเป็นตัวค่ะ ต้มเป็นตัว ต้มใส่เกลือกับมะเขือเทศค่ะ ตัวร้อยแปดสิบบาท ซื้อสองวันแล้วค่ะ น้ำพริก แจ่ว แจ่วพริก ข้าวสวยร้อนๆ พี่มันกินข้าวเหนียวแล้วมันจะจุก หายใจไม่ค่อยได้ เวลากินเข้าไปแล้วมันจะมีอาการจุกเสียดอะเสียดมันแน่นเนาะ เราต้องกินข้าวสวยอะ ปกติก็กินข้าวสวยอะค่ะ เสียดายข้าวอะค่ะ เสียดายข้าวมันเยอะข้าวเหนียวอะค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้ก็วันที่สองเนาะของของปีใหม่ไทย ถึงก็ จะออกบ้านไปบ่ายๆวันนี้จะไปส่งพ่อค่ะ วันนี้ไปส่งพ่อไป รดน้ำดำหัวพ่อนะคะ เพราะว่าไปเมื่อวานท่านนอน ก็ไม่อยากรบกวนท่านค่ะ วันนี้วันครอบครัวเนาะ หาทางไปค่ะ ที่จริงก็อยากอยู่บ้านนะคะ แต่เราก็อยากไปทำบุญเนาะช่วงนี้ เอาบุญไว้ก่อน มันไม่ค่อยหิวอะค่ะ เพราะว่าถ้าทานเอ่อ ใบป่าช้าเหงาเข้าไปแล้วมันจะไม่หิวข้าวอะค่ะ มันจะไม่หิวข้าวแต่ทานทุกวันไม่ได้นะคะสองสามวันทีหรือว่าอาทิตย์หนึ่งถึงจะทานได้นะ เราทานทุกวันอะถามว่ามันดีไหมมันก็ดีค่ะ แต่ถ้าทานทุกวันมันก็เป็นคือแยะไปมันก็เป็นโทษเนาะ เพราะว่า มันจะขาดน้ำตาลนะคะ เพราะว่า ป่าช้าเหงาเนี่ยมันจะเป็นยาที่ลดระดับน้ำตาลเนาะแล้วลดมากๆร่างกายเราก็รับไม่ได้ค่ะ มันก็จะเป็นพิษเป็นภัยเนาะต่อร่างกายเรา นะคะ มันก็เลย กินแค่สองวันที สองวันทีสามวันทีแต่ว่าถ้ากินเข้าไปวันไหนมันจะไม่หิวข้าวค่ะจะไม่มีอาการหิวข้าวมันจะนิ่งค่ะไม่หิว ก็ ไก่ต้มน้ำปลา ตักข้าวซะเยอะเลยสามทัพพีพูนๆเลย เกลียดลุก ที่กินเนี่ยก็คือกินเยอะ กินมื้อเดียวกินให้จบ ไม่อยากกินหลายรอบนะคะ กินก็คือ หิว ไม่หิวก็ต้องกินละมันถึงเวลา เพราะมันเที่ยงแล้วค่ะ กรอบแว่นใส่มากก็ไม่ได้ เบลอร์ เป็นสายตายาว พิมพ์ยาวมากแล้วสามร้อยแปดสิบอะค่ะ ความยาว ขับรถกลางคืนเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นเลยค่ะ มองเห็นทะลุไปหมดเลยไกลขนาดไหนก็เห็น แต่มองใกล้ไม่เห็นค่ะ มองใกล้อะสายตามองไม่เห็น ถ้ามองยาวๆทะลุไปเลย เพราะเราจะหกสิบแล้วเนาะ แก่แล้ว ยอมรับสภาพตัวเอง อะไรมากมาย มนุษย์ วุ่นวายเนาะ เป็นอะไรที่วุ่นวายมาก พิมพ์มาไม่ค่อยเสพข่าวหรอกค่ะ ทำ YouTube ก็อยากทำแบบ อ่า คอนเทนต์สบายๆ นี่แหละค่ะ คอนเทนต์แบบ คือ YouTube ก็คือใครที่รักเราจริงๆ เขาอยากติดตามเราก็ให้เขาดูวิถีชีวิตเรา เรียบง่าย สบายๆ กินง่ายอยู่ง่าย อืม กินสบายๆ อยู่สบายๆ แล้วก็ช่วงนี้พิมพ์ก็จะทำเรื่องยาสมุนไพร พวกสมุนไพรต่างๆ ควรรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้มันมีประโยชน์มั่งในช่องนะคะ พิมพ์ไม่ได้ไปทำแบบช่องที่จะต้องดิ้นรนหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปให้มันไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำมาสี่ห้าเดือนนี่ก็ ก็อีกสี่ร้อยชั่วโมงก็จะถึง อ่า นั่นแล้วค่ะ เกณฑ์ของ YouTube แล้วค่ะ ของ YouTube มันเกณฑ์ สี่พัน ชั่วโมงอะเนาะ พิมพ์ว่าเหลืออยู่ สี่ร้อย สี่ร้อย ชั่วโมงค่ะ จะถึง จะถึงเกณฑ์ของ YouTube ก็ ถือว่า ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าบางคนทำมาสองปีแล้วยังไม่ได้เลยค่ะ พิมพ์ก็ถือว่า ดีมาก ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่น่ารักที่ติดตามมาตลอด แล้วก็ คอมเมนต์เข้ามา ให้เรารู้ที่ไปที่มาเนาะ คนเราอ่ะ แค่จิตใจไม่อิจฉาริษยากันพอแล้วค่ะ บางทีเพื่อนใน YouTube บางคนก็ให้แต่เราคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เขาแต่เขาไม่ตอบไม่อะไรนะ เราก็งง ก็เลยไม่ได้ไปคอมเมนต์เขาอีกอะไรเงี้ยค่ะ พอเราคอมเมนต์ไปบ่อยๆอ่ะ เขาไม่ทักทายตอบมา ไม่รู้ว่ามีตัวตนหรือเปล่าเนาะ เราก็เลยเลิกค่ะ แต่ใครที่ทักทายตอบมานะ พิมพ์จะ พิมพ์จะเป็นคนที่คอมเมนต์ให้ตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ทักทายแค่กดตุ๊กตงกตาอะไรให้เราก็ไม่เอาละ ก็จะเป็นอย่างนั้น ถือว่าเขาไม่เป็นมิตรไมตรีกับเราเนาะ เพราะว่าเราคอมเมนต์เขาตลอดอะไรเงี้ย คนเราอยากอยากสร้างมิตรนะสร้างมิตรภาพสัมพันธ์มันต้อง สานสัมพันธ์กันไปตลอด ไม่ใช่ว่า สานสัมพันธ์กันแบบ เออแรกๆก็คุยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอนานไปเข้าอืมมีเยอะค่ะหลายรูปแบบ มนุษย์เนาะ มีหลายรูปแบบ อยู่แบบนี้แหละค่ะทำคอนเทนต์สบายๆ ช่วงนี้ก็ทำพวกยา พิมอยาก เอาความรู้เรื่องยาสมุนไพรต่างๆ มาให้แง่คิด ค่ะ ให้แง่คิดคุณเพื่อนๆเนาะ ให้แง่คิดให้เอาไปลองอ่ะมันไม่เป็นพิษเป็นภัยหรอกค่ะสมุนไพร แค่เราเรียนรู้แล้วกินให้พอดี กินให้พอดี น้อยไปก็ไม่เป็นยา แยะไปก็เป็นภัยเป็นพิษเป็นพิษเป็นภัย เอาแบบพอดีพอดี อืมถ้าพอดีมันก็หายโรคเนาะ อย่างเมื่อเช้าเลยพิมพ์ลงอ่า ย่ามายาลาไป พิมเคยไปบวชค่ะ ไปบวช ไปบวชอ่าพรรษาหนึ่งไปจำศีลไปบวชชีพราหมณ์นี่แหละค่ะ ทีนี้ พิมไปปฏิบัติอยู่นามะเขืออยู่นครพนม ไปปฏิบัติธรรมจำชื่อวัดไม่ได้ละ เพราะมันนานแล้วเนาะ ทีนี้พิมพ์เป็นลักษณะแบบอ่าโรคฉี่กระปิดกระปอยอ่ะ ฉี่แล้วไม่สุดอ่ะฉี่แล้วก็กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยเนาะ ก็เลยมีโอกาสนั่งสนทนาธรรมกับ แม่ชีอะค่ะแม่ชีที่ปลงผมอะค่ะ ท่านก็เลยอ่ะอ่า ก็คุยกันธรรมะนี่แหละค่ะพิมพ์ก็เลยพูดกับท่านว่าโอ้เดี๋ยวก็ลุกเหลือก็ลุกอ่ะท่านก็มองอาการท่านก็เลยว่าเป็นอะไรก็เลยเล่าให้ท่านฟังว่าปวดฉี่ฉี่ไม่สุดกระปิดกระปอยอะไรเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่าอ๋อ นี่ง่ายๆเอง ยามหัศจรรย์ลองไปเอาต้นมะยาลาบนะเอารากมันมาขุดมาแล้วก็มาล้างสะบัดสะบัดออกประมาณกำใหญ่ๆอ่ะเอาไปต้มใส่กาน้ำร้อนอ่ะ แล้วดื่มสักกาหนึ่งทุกวัน อ่า ดื่มทุกวันเช้าเย็น ให้ดื่มแทนน้ำได้ยิ่งดี อืม ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะมันจะดีขึ้นแต่ถ้าดื่มเดือนนะทานไปหาย ค่ะ อืม บิมก็เลยมันไม่ได้เสียหลายเนี่ย ไม่ได้ซื้อหาด้วย แค่เสียเวลา เดินไปหาที่มันสะอาดสะอาดไก่หมูไก่หมาขี่ไอ้ ที่มันไอ้ ขี้เยี่ยวใส่นะอืมเออ มาหาเอาที่มันอยู่ไกลๆหาเสร็จแล้วเราก็มาล้างหลายๆน้ำอ่ะแช่ด่างทับทิม แล้วเอาไปต้ม อืม ล้างธรรมดาก็ได้ล้างน้ำเกลือ เพราะว่าต้มมันก็ตายแล้วเชื้อโรคอะค่ะ แล้วก็ไปต้มค่ะ พอต้มเสร็จแล้วพักให้อุ่น พักให้มันอุ่นๆแล้วก็มาซดค่ะ ก็กินเข้าไปประมาณ สองสาม วันนะคะ อาการเริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มดีขึ้นมากเลยค่ะ ทุกวันนี้หาย แต่ถ้ามีอาการอีกมันก็ไม่ได้หายขาดนะคะ เพราะว่ายาเราไม่ได้กินเนาะ นานๆเราจะกิน พอ พอ พอเราเป็นแล้วเราก็ไปเอามากินอะไรเงี้ยค่ะ หายพอกินได้ประมาณเดือนหนึ่ง สี่ห้าปีไม่เป็นเลยค่ะ ก็มาเป็นช่วงเร็วๆนี้พิมก็ไปหา หาที่สวนนะเอามาต้มค่ะ ต้มใส่กาน้ำร้อนเรานี่แหละ ใส่หม้อนึ่งก็ได้ ถ้างั้นก็กระติกน้ำร้อนเนี่ยโยนลงไปเลยค่ะ ล้างสะอาดสะอาดกระติกที่เราชงกาแฟอะไรโยนลงไปในกระติกเลยค่ะ อืม อืม พอประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ไปถอดปลั๊ก แล้วก็ไปเทสีเหลืองมันร้อนไว้ อืม นั่นแหละค่ะ ถ้าบางคนไม่อยากต้ม ก็ไปใส่กาน้ำร้อนนะคะ อัดอัดลงเลย พิมก็ทำ แล้วก็รินกินแทนน้ำ เป็นยา หาย จากฉี่กระปิดกระปอยอ่ะ อืม ฉี่ไม่สุดอะไรเงี้ย หายเลยค่ะ อืม คนเรามันแก่แล้วมันก็ลอยลอยโรคเนาะ แต่พิมพ์เชื่อยาสมุนไพรเพราะว่าพิมพ์หาย อย่างใบสาบเสืออย่างเงี้ย ยาเอาพิมพ์ไม่อยู่หรอกค่ะ ยา กรดไหลย้อนแล้วก็แผลในกระเพาะ กินอะไรลงไปรู้แสบ อืม เดี๋ยวนี้พิมพ์กินพริกอ่ะ กินเป็นเม็ดเป็นเม็ดเห็นไหมคะ พิมพ์ทานข้าวเหรอคะ พิมพ์จะทานพริกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย เออ กินสบายเลย กินพริกเป็นเม็ด เฉยค่ะ ไม่มีอาการอะไร เพราะว่า ถ้ามีอาการนะ พิมจะเดินไปเลยมันเยอะ ใบสาบเสือหาใบสวยๆอ่ะมาก็สะบัดสะบัดแล้วเคี้ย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 ว แล้วหาน้ำหาอะไรที่กินให้มันหลอกมันไม่ แต่ว่า มันใบมันฉุนเนี่ย อืม ชื่อก็สยองแล้ว สาบเสือ อืม มันสาบ แล้วกินกับน้ำพริกค่ะ กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกป่น อืม ทานกับป่น ทานกับน้ำพริกอะไรอย่างนี้ค่ะ ป่นปลาทูป่นอะไรอย่างเงี้ยเอามาล้างสามสี่ใบก็ได้ หรือถ้าใครกินยากก็ไปปั่น ปั่นกับน้ำยานางใบเตย สามอย่าง ปั่นในโถเลยค่ะ แล้วก็กรองเอาน้ำมากิน สองแก้วเช้าเย็น กินก่อนอาหาร แล้วก็ก่อนนอน กินท้องว่าง มันจะเข้าไปรักษาแผล เพราะว่า ไม่สาบเสือ ปกติถ้าเอาเป็นแผล เอามาห้ามเลือดได้ มันยังหยุดเลย แล้วนับภาษากับแผลในกระเพาะอาหารมันจะไม่หยุดหรอก พี่พิมพ์ลองมาหมดแล้วค่ะ ทั้งปั่นทั้งกินสดนะคะ จากที่เคยจ่ายค่ายาไปเดือนนึงเกือบหมื่น เพราะว่ากรดไหลย้อนมันจะแน่นถึงอกเลย แล้วก็แผลในกระเพาะกินมันกินก็เจ็บ ไม่กินก็เจ็บค่ะ กินข้าว เขาบอกว่าอย่ากินอิ่มมาก กินให้มันอยู่นั่น กินแค่ไหนก็เจ็บ หิวก็เจ็บค่ะ อยู่เฉยๆเนี่ยหิวข้าวเจ็บท้องปวดแสบปวดร้อน อืม กินเข้าไปนี่ยิ่งจุกยิ่งเสียดยิ่งแบบ มันจะจุกอยู่ที่อกลิ้นเนี่ย นอนไม่ได้ต้องเดิน ทานข้าวแล้วพยายามกับฝึกทหารนะต้องเดิน นอนไม่ได้มันจะจุกจะเสียด แสบทีนี้ ยาธาตุอ่ะ กองทั้งน้ำแดงน้ำเขียวข้างฝา แล้วยาธาตุน้ำแดงมันจะมีแอลกอฮอล์เนาะ โอ้ แล้วตัวเองไม่กินเหล้ากินเบียร์ เมา เมายา มันมีแอลกอฮอล์ แล้วจิบเดี๋ยวจิบเพราะว่าปวดแสบปวดร้อน พอได้ยา เนี่ย ใบสาบเสือ ทุกวันนี้ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้กินเงินพิมพ์หรอก กินต้มไก่ ต้มเกลือแล้วอร่อย อืม ไม่แตะปลาร้าเลย กินเป็นอย่าง มันเหลือน้อยสนองแวะ กินไก่ต้มน้ำปลาก่อน โอ้ หัวใจ ไม่กินหัวใจอะ ไม่ว่าหัวใจอะไรจะไม่กินนะ กินไม่เป็น หัวใจไก่ หัวใจเป็ด หัวใจ อืม ไม่กิน หัวใจหมู ทุกวันนี้หาย บอกกัน นั่นแหละ พิมพ์ก็มาในช่องนี้แหละนะ ช่อง คนแก่เนาะ พิมพ์ก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไร ทำ YouTube ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ให้ลูกให้หลาน ที่เขาเก่ง เพราะว่าหลานพิมพ์ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวโตมาเขาอยากมีช่อง เราก็ปูฐานไว้ให้เขาแล้ว อืม แค่นั้นแหละ อย่างไปบ้านลุงพลพี่พิมพ์ก็ไปไม่ได้ มันแดดร้อนมันไกลค่ะคือบ้านน่ะมันไกลกัน บ้านที่เราก็สร้างไว้แล้วอะ จะไปแบบอยู่ไปทำงานไปอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าพิมพ์ก็มีงานทำอยู่ที่นี่ แล้วก็เลี้ยงหลานเพราะว่าเดี๋ยวหลานปิดเทอมพี่พิมพ์ก็ได้ดูแลหลานไม่มีเวลา พี่พิมพ์เลยไม่มีคอนเทนต์ทางนู้นค่ะ พี่พิมพ์ก็มีคอนเทนต์นานๆถ้าไปรำไปอะไรก็โอเค ก็ไปถ่ายลง ส่วนมากไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะ ว่าพี่พิมพ์นั้นเป็นคอนเทนต์ทางทางบ้านกกอกเท่าไหร่ แล้วช่วงนี้ยิ่งไม่ได้ไปเพราะมันโควิดค่ะ มันโควิด นะคะ มีปัญหา นู่นนู่นนี่นั่น ค่ะ แล้วสกลนครนี่ก็ติดกันสี่ห้าคนอะ ข้ามจังหวัดจังหวัดเนี่ยยากอีกค่ะพิมพ์ไม่อยากสร้างปัญหา คนนั้นบอกคนนี้เตือนเราก็ต้องฟังนะ อืม เป็นมาแล้วลำบาก รัฐบาลก็ลำบาก หมอก็ลำบากอืม รักษาแต่ละคนนะที่ติดโควิด ใช้เวลามากคุณหมอก็ไม่ได้อยู่ได้นอนไม่ได้หลับ ถ้าเราระวังเนาะ ตรงไหนเป็นที่แบบชุมชนเยอะแยะเราก็หลีกอะ ก็ทำคอนเทนต์เนี่ยค่ะกินข้าวหาปลาหาผักไป อืมทำบุญ ใคร เป็นมิตรแท้เราเขาก็เข้ามาดูเองค่ะ เขาสนใจเราเขาอยากติดตามชีวิตเราเนาะ ถ้าใครไม่อยากติดตามก็ กดผ่านแล้วก็ไม่ว่าอะไร พิมพ์ทำช่องไว้ขายเสื้อผ้าค่ะ ก็มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่เข้ามาดูที่ซื้อช่วยอะค่ะมีคุณครูมี อีกคนหนึ่งไม่รู้ทำงานอะไรจำไม่ได้ค่ะ ชื่อต่ายหรือชื่ออะไรนะคะก็สนับสนุนเสื้อผ้าน้องแอนสวีเดน คนนี้ก็มีบุญคุณนะคะแบบเวลามีคนลำบากอะไรเนี่ยพี่พิมพ์ไลฟ์ขายผ้าน้องก็จะเหมาเหมาแล้วก็ น้องหนุ่งกุลเกดันอยู่ที่เยอรมนี นะคะ เสื้อผ้าที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยคนมาฝากขายอะไรเงี้ย ที่ขายไปน้องก็จะซื้อค่ะช่วยเขาทำบุญ เขาก็ไม่ได้อะไรแต่เขาอยากจะทำเขาอยากช่วยนะคะ อืมอยากช่วยคนที่พี่พิมพ์พามาแบบว่าเสื้อผ้าแบบเขาเห็นเราไลฟ์ผ้าขายอะ นี่ก็มาฝากหรือก็เหลือเจ็ดสิบแปดสิบตัว เจ็ดสิบตัวค่ะ ก็อยากขายให้น้องหมด เพราะว่าเขาก็มีหลานเล็กๆสองคนแล้วก็มีลูกอีก ต้องซื้อนม เลี้ยงพ่อพิการเป็นอัลไซเมอร์ พี่พิมก็ช่วยแต่ช่วยมากไม่ได้ไงฮะ เขาก็ต้อง อืม บอกบุญ แต่เขาก็ไม่ได้ขอ น้องเขาไม่ได้มาขอเงิน แค่เขาอยากขายเสื้อผ้าของเขา มันติดโควิดด้วย ไม่ใช่เขาขี้เกียจ คือตลาดนะปิด ตลาดไม่ให้ขายค่ะ อืม ตลาดปิด คนก็ไม่เดิน น้องเขาไม่ได้ขายเลย เขาเลยส่งมาให้พี่พิมขาย เพราะน้องเขาไม่มีช่อง ไม่มี YouTube ทำไม่เป็น อืม ก็เลยบอกพี่พิมพ์ หนูรบกวนเขาเออ เอามา เอามา มาขายให้น้องเขาค่ะ อืม เหงื่อแตก เหงื่อซก ยังก็อยู่ไฟ อืม อืม เดี๋ยว อิ่มอาบน้ำกินข้าวเสร็จก็จะอาบน้ำ เดี๋ยวไปส่งพ่อ เมื่อวานนี้ไปค่ำพ่อหลับ อืม วันนี้เอาใหม่ กินข้าวสามทัพพี ไม่อ้วนก็ให้รู้ไป พิมพ์น่ะกินอะไรก็อร่อย อืม ขนาดว่าไม่หิวนะ ไม่หิว แต่ถ้ากินเข้าไป ลิ้นเรารับรสแล้วมันยั้งไม่อยู่แล้วทีนี้เอาเอาหยุดไม่ได้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์เดินทางไป รดน้ำดำหัวพ่อก่อนค่ะ แล้วก็จะแวะทำบุญด้วย เดี๋ยวบุญมาฝากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามพิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย